ด้วยพันธกิจของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีนโยบายหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนให้การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีบทบาทในการดูแลสุขภาพของประชาชนเพิ่มมากขึ้น โดยการผลักดันให้มีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนางานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในระบบบริการสุขภาพอย่างยั่งยืน เกิดจากการพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกในส่วนภูมิภาคทุกระดับ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานสาธารณสุขในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นหมอพื้นบ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มเครือข่ายอื่นๆ ซึ่งได้แสดงศักยภาพการทำงานร่วมกัน ผ่านการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ในงานบริการด้านการแพทย์แผนไทย สู่พื้นที่สาธารณะ ผ่านโครงการประกวดพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือก ในการกระตุ้นและส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน โดยการคัดเลือกหน่วยงานสาธารณสุขในส่วนภูมิภาคที่มีความโดดเด่นด้านบริหารจัดการ องค์ความรู้ นวัตกรรม และมีมาตรฐานการให้บริการที่สามารถเป็นต้นแบบที่ดีเยี่ยมในการนำองค์ความรู้มาพัฒนางานด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก หน่วยงานที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกทั้ง สี่ ประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สอง ประเภทโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป สาม ประเภทโรงพยาบาลชุมชน สี่ ประเภทโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับเพชร จำนวน สิบเอ็ด แห่ง และระดับประเทศ จำนวน สามสิบสี่ แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหน่วยงานสาธารณสุขในส่วนภูมิภาคที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกในแต่ละประเภท จำนวน หก แห่ง ได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับเพชร ประเภทสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ภายใต้การบริหารโดย นายแพทย์ทนง วีระแสงพงศ์นายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ได้กำหนดนโยบายขั้นบันได สี่ ขั้น ได้แก่ บันไดขั้นที่ หนึ่ง พัฒนาคนและโครงสร้าง จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมด้านการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลขุนหาญ ทำให้เกิดการพัฒนา ส่งเสริมและสนับสนุนงานบริการด้านการแพทย์แผนไทย และศูนย์การผลิตสมุนไพร โรงพยาบาลห้วยทับทัน เกิดการพัฒนาระบบการผลิตยาสมุนไพรให้มีคุณภาพและมาตรฐาน จี เอ็ม พี บันไดขั้นที่ สอง พัฒนาบริการ จังหวัดศรีสะเกษมีหน่วยบริการสาธารณสุขของรัฐที่บริการการแพทย์แผนไทยได้มาตรฐานจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง แยกเป็นโรงพยาบาล ยี่สิบสอง แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ แห่ง ด้วยการขับเคลื่อนการทำงานด้วยคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสาน ส่งผลให้มีคู่มือเวชปฏิบัติการดูแลด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก และคู่มือการปฏิบัติงานด้านการแพทย์แผนไทย บันไดขั้นที่ สาม เสริมวิชาการ ก้าวสู่การเสริมสร้างวิชาการเพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาและยอมรับของประชาชนและสหวิชาชีพอื่น ดังจะเห็นผลเชิงประจักษ์จากผลงานวิชาการดังนี้ ผลงานวิชาการรางวัลระดับประเทศ เรื่ององค์ความรู้การรักษาโรคริดสีดวงทวารของหมอพื้นบ้านจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานรางวัลชนะเลิศระดับภาค เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์โลชั่นจากน้ำมันมะพร้าวด้วยสารสกัดดอกไม้พื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานวิชาการด้านการแพทย์ทางเลือกเรื่องผลของโฮมิโอพาธีตำรับยูพาทอเรียมเพอร์ฟอเรียทุมในการควบคุมโรคไข้เลือดออก งานวิจัยเรื่องประสิทธิผลของยาพอกเข่าสำหรับศูนย์แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลขุนหาญ และบันไดขั้นที่ สี่ ประชาชนศรีสะเกษสุขภาพดี การสร้างเศรษฐกิจไปสู่อุตสาหกรรมสมุนไพรจังหวัดศรีสะเกษโดยกำหนดยุทธศาสตร์ให้โรงพยาบาลห้วยทับทันเป็นศูนย์การผลิตยาสมุนไพรให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าโรงพยาบาลชุมชนมาตรฐานบูรณาการแพทย์แผนไทยใส่ใจสังคมภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เป็นศูนย์กลางการผลิตยาตำรับใช้ภายนอกและเครื่องสำอางของจังหวัดศรีสะเกษที่มีคุณภาพมาตรฐานและมีความปลอดภัย โรงพยาบาลขุนหาญเป็นศูนย์กลางการแปรรูปสมุนไพร โดยสร้างสมุนไพรไทยและพัฒนาสู่การเป็น New Product Champion และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์กระจายสินค้าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรและภูมิปัญญาไทย ผลงานเด่นการทำงานเชิงประจักษ์เกิดการพึ่งพาตนเองในระดับมูลฐานทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเบื้องต้น กำหนดนโยบายการพัฒนาหมอพื้นบ้านและการใช้ยาสมุนไพรครอบคลุมหน่วยบริการซึ่งมีสถานพยาบาลผลิตยาสมุนไพร โรงพยาบาลขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับเพชรประเภทโรงพยาบาลชุมชน ภายใต้การบริหารโดยแพทย์หญิงรัชดาภรณ์ รุ่นเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขุนหาญ มีการดูแลแบบบูรณาการผสมผสานกับการแพทย์แผนไทยกับแผนปัจจุบัน ทั้งด้านการรักษา ฟื้นฟู ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ภายใต้คณะทำงาน ทีมนำระบบดูแลผู้ป่วยเพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการ และได้มาตรฐานตามเกณฑ์ ผลงานเด่น มีการให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกเป็นแบบ One Stop Service โดยมีระบบ consult กับแพทย์แผนปัจจุบัน ผ่านห้องตรวจเวชกรรมไทยใน โอ พี ดี คู่ขนาน มีการใช้ยาแผนไทยเป็น First Line Drugs ในการรักษา และใช้ยาต้มปรุงเฉพาะราย จัดตั้งคลินิกเฉพาะโรคของแพทย์แผนไทย และคลินิกพิเศษแบบบูรณาการภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและเภสัชกร จัดบริการหน่วยบริการเคลื่อนที่ในชุมชนเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการ และการบูรณาการกับหมอพื้นบ้านในการใช้สมุนไพรท้องถิ่นและนวัตกรรมพื้นบ้านดูแลส่งเสริมตนเองเบื้องต้นในชุมชน คลินิกผู้สูงอายุครบวงจร โรงพยาบาลขุนหาญ โดยแพทย์แผนไทยเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่การคัดกรองผู้สูงอายุในชุมชน ส่งเข้ารับการรักษาในคลินิกข้อเข่าเสื่อมที่กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยโดยการพอกเข่า ซึ่งเป็นยาพอกเข่าสูตรของโรงพยาบาลขุนหาญที่พัฒนาจากต้นตำรับของหมอพื้นบ้าน เกิดการสร้างคุณค่า ความเชื่อมั่น ความปลอดภัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับประเทศ ประเภทสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ภายใต้การบริหารโดย นายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้มีการส่งเสริมการปลูกสมุนไพร ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ทำร่วมกันในการส่งเสริมสุขภาพ มีศูนย์บริการสุขภาพแผนไทยหลายแห่ง และตั้งเป้าเป็นศูนย์การเรียนรู้ในระยะยาว เพื่อให้ประชาชนที่มีความสนใจในเรื่องของแพทย์แผนไทยได้มาเรียนรู้ และขยายเครือข่ายให้มากขึ้น โดยใช้หลักการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ผสมผสานไปกับธรรมชาติบำบัด สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น มุ่งมั่นบูรณาการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้าไปกับศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน และใช้ยุทธศาสตร์ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้ามาเป็นหลักในการดำเนินงาน ผลงานเด่น หนึ่ง ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรแพทย์แผนไทย ระดับเขตสุขภาพที่สาม และระดับจังหวัด สอง อบรมดูแลผู้สูงอายุด้วยสมาธิบำบัดแบบ เอส เค ที การตรวจวินิจฉัยและการใช้ปรุงยาเฉพาะรายด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย สาม ขับเคลื่อนงานด้านสมุนไพรและการวางแผนยุทธศาสตร์ชัดเจน ด้วยงานวิจัยและการพัฒนากัญชาทางการแพทย์ สี่ รวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นจากหมอพื้นบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องยาสมุนไพรและการรักษาโรคต่างๆ พร้อมทั้งบูรณาการต่อยอดภูมิปัญญามาใช้ในสถานบริการสุขภาพของรัฐ โรงพยาบาลสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับประเทศ ประเภท โรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป ภายใต้การบริหารโดยนายแพทย์มาโนช อู่วุฒิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัย ได้กำหนดนโยบาย สาม ประเด็นหลักได้แก่ ประเด็นที่ หนึ่ง Business Plan เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญขององค์กรเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับโรงพยาบาล ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการแพทย์แผนไทยสามารถส่งเสริมการเข้าถึงประชาชนและสร้างรายได้ให้กับโรงพยาบาลปีละกว่า หก ล้านบาท ประเด็นที่ สอง Cannabis Clinic คลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบบูรณาการโดยทีมสหวิชาชีพ เพื่อขานรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข จัดให้มีศูนย์คัดกรองผู้รับบริการในการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยและเขตสุขภาพที่ สอง ประเด็นที่ สาม นวัตกรรมได้มีการปรับโครงสร้างกำหนดเกณฑ์การให้บริการตามแนวทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สอดคล้องกับแนวทางป้องกันควบคุมการแพร่กระจายเชื้อ พบว่าผ่านการประเมินคุณภาพจากการลงตรวจสอบหน้างานในทุกสัปดาห์ และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการในระดับดีมากถึงร้อยละ เก้าสิบสี่ ผลงานเด่น หนึ่ง มีการเก็บข้อมูลปัญหาสุขภาพในชุมชน และนำเอาตำรับยาพื้นบ้านมาใช้ในโรงพยาบาลจนเกิดเป็นตำรับยาดีเก้าอำเภอ สาม ตำรับดังนี้ หนึ่ง ยาปรับธาตุ สอง ยาอาบ สาม ตำรับยาประคบน้ำนมในมารดาหลังคลอด โดยเป็นการปรุงยาเฉพาะราย มีการควบคุม กำกับ ตรวจวินิจฉัยตามหลักการการแพทย์แผนไทย สอง ด้านนวัตกรรม โรงพยาบาลสุโขทัยมีความร่วมมือกันระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันในโรงพยาบาลศึกษาประสิทธิภาพของใบพลับพลึงย่างไฟต่อกลุ่มผู้ป่วยกระดูกและข้อ เนื่องจากพบว่าอาการปวดข้อเข่าและข้อเข่าเสื่อมเป็นกลุ่มอาการที่ผู้ป่วยเข้ารับบริการรักษาเป็นสิบอันดับแรกของผู้ป่วยในคลินิกกระดูกและข้อ ศึกษาเชิงเปรียบเทียบประเมินประสิทธิภาพ พบว่าค่าเฉลี่ยระดับความปวดลดลงแบบมีนัยสำคัญ สาม งานวิจัยการใช้ยาหอมเทพจิตในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ก่อนการนวดที่คลินิกแผนไทย พบว่ายาหอมเทพจิตส่งผลให้ผู้ป่วยกลุ่มตัวอย่างดังกล่าวมีความดันโลหิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน จังหวัดขอนแก่น ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับประเทศ ประเภทโรงพยาบาลชุมชน ภายใต้การบริหารโดย นายแพทย์วิโรจน์ เลิศพงษ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยไว้ว่า ศาสตร์การแพทย์แผนไทย ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง พึงใส่ใจ ได้มาตรฐาน สู่ผลงานการเป็นเลิศด้านการแพทย์แผนไทย และกำหนดเป้าหมายดังนี้ ประชาชน สหวิชาชีพ และภาคส่วนต่างๆ รู้ เข้าใจคุณค่าศาสตร์การแพทย์แผนไทย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยทีมสหวิชาชีพได้ร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดแนวทางการให้บริการที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนออกมาเป็น สาม กลยุทธ์คือ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง พัฒนาระบบบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้ได้มาตรฐาน และบูรณาการกับแพทย์แผนปัจจุบันในการดูแลผู้ป่วย อีกทั้งยังมีการสอนวิธีการดูแลสุขภาพตนเองเพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยกลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านได้ โดยนำไปใช้ในคลินิกเบาหวาน คลินิกความดันโลหิตสูง คลินิกโรคหอบหืดภูมิแพ้ คลินิกข้อเข่าเสื่อม คลินิกเลิกบุหรี่ และคลินิกกัญชาทางการแพทย์ที่ได้มีการจัดตั้งเพื่อดูแลให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้น้ำมันกัญชาในการรักษาผู้ป่วย กลยุทธ์ที่ สอง การเพิ่มการเข้าถึงโดยการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย อาทิ เครือข่ายโรงเรียน มีการปลูกฝังทัศนคติที่ดีและเข้าใจถึงคุณค่าแพทย์แผนไทยให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ และสามารถนำไปใช้กับคนในครอบครัวได้ เครือข่ายวัดให้ความรู้แก่พระสงฆ์ถึงคุณค่าของแพทย์แผนไทย และสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้มาปฏิบัติธรรมได้ เครือข่าย รพสตมีการพัฒนาศักยภาพผู้ช่วยแพทย์แผนไทย และพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลมายังรพสต เครือข่ายส่วนราชการและอบท ให้ข้อมูลเพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์แพทย์แผนไทยและให้การสนับสนุน เครือข่ายชุมชนทั้ง เก้าสิบแปด หมู่บ้าน มีการให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อให้ประชาชนมีความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กลยุทธ์ที่ สาม พัฒนาศักยภาพด้านงานวิจัย และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาต่อยอด และได้มีการพัฒนาสูตรยาพอกสมุนไพร เพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปทำใช้เองที่บ้านได้ นอกจากนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน ยังมีผลงานนวัตกรรม อาร์ ทู อาร์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการแพทย์แผนไทย ดังนี้ ตู้อบสมุนไพรเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการการแพทย์แผนไทยได้ง่ายมากขึ้น อีกทั้งยังสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการอบสมุนไพร สวนสมุนไพรประจำหมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเข้าถึงการใช้สมุนไพรได้มากขึ้น อีกทั้งยังประหยัดเงินและเวลาในการเดินทางไปยังโรงพยาบาลในกรณีเจ็บป่วยไม่รุนแรง และลดการแออัดในโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นระดับประเทศ ประเภท โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ภายใต้การบริหารโดย นางปรียาพัฒน์ ทรัพย์เกิดผล ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านศาลเจ้าไก่ต่อ โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นหน่วยบริการด้านการแพทย์แผนไทยที่มีคุณภาพ บริการประทับใจ ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน และได้สร้างพันธะเพื่อดูแลและพัฒนาชุมชน ให้มีการบริการแบบครบวงจร สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และสร้างมาตรฐานแพทย์แผนไทย บูรณาการร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน เชื่อมโยงภาคีเครือข่ายในพื้นที่ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการแพทย์แผนไทย นำไปสู่การท่องเที่ยวสมุนไพรเชิงอนุรักษ์ นอกจากนั้นยังเป็นศูนย์บริการปรุงยาเฉพาะรายแบบครบวงจรในจังหวัดนครสวรรค์ ด้านการบริหารได้มีการวิเคราะห์ต้นทุน การจัดบริการด้านการแพทย์แผนไทย จะเห็นได้ว่ามีจุดคุ้มทุนเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง จากการพัฒนาบุคลากรนำไปสู่ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยมาบูรณาการร่วมกับทีมสหวิชาชีพและภาคีเครือข่าย ร่วมวางแผนการจัดบริการและโครงการให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ดูแลครบทั้ง ห้า กลุ่มวัย การควบคุมและป้องกันโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ สร้างผลิตภัณฑ์สมุนไพรไล่ยุง ปรุงยาสมุนไพรตีพรา และน้ำสมุนไพร เสริมภูมิคุ้มกัน สนับสนุนกลุ่มหน้าด่าน คัดกรองโควิด สิบเก้า จัดทำกลุ่มสมาธิบำบัด เอส เค ที ในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง นวดเท้าและแช่เท้าสมุนไพรในผู้ป่วยเบาหวาน ให้บริการแพทย์แผนไทยครอบคลุมทุกกลุ่มวัยในรูปแบบ โอ พี ดี คู่ขนาน มีการส่งต่อระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย พร้อมทั้งมีแนวทางการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายด้วยระบบไทยรีเฟอร์ มีเครือข่ายแพทย์แผนไทยระดับอำเภอลาดยาว รวมทั้งระบบส่งต่อหมอพื้นบ้านมาสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นอกจากนี้ยังมีการให้บริการคลินิกให้คำปรึกษากัญชาทางการแพทย์ มีรูปแบบการส่งต่อผู้ป่วยไปยังคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลได้ มีการถ่ายทอดองค์ความรู้แพทย์แผนไทยร่วมกับสภาวิชาชีพ จัดทำระบบกราฟยาสมุนไพรเพื่อใช้เป็นคู่มือการใช้ยาสมุนไพรภายในหน่วยบริการ การพัฒนาระบบบริการที่ผ่านมาทำให้ผลดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามูลค่าการใช้ยาสมุนไพรเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนสูงขึ้นถึง แปด เท่าตัว และการให้บริการผู้ป่วยนอกด้านการแพทย์แผนไทยเทียบแผนปัจจุบันเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประกวดพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของหน่วยงานสาธารณสุขในส่วนภูมิภาค ผู้ปฏิบัติงาน และภาคีเครือข่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาหน่วยบริการ และเป็นต้นแบบการบริการสาธารณสุขด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกที่มีประสิทธิภาพ แก่หน่วยบริการอื่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่ดีแก่ประชาชน โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จะยังคงให้การสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพ เพื่อการดำเนินงานบริการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกของหน่วยบริการและภาคีเครือข่าย และจะขอยึดมั่นในการทำหน้าที่เป็นองค์กรหลักด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เพื่อการพึ่งตนเองด้านสุขภาพและส่งเสริมเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนต่อไป